คนแรก เกินเฮ้ยทำไมมาเร็วจังวะ เกินวะ กูเปิดแบบเดียวมีคนคอมเมนต์เลยวะ ทีมงาน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเปิดเพลงก่อน
ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเช็คเสียงให้
ไม่เป็นไรเอ้ยแฟนทอมแฟนทอมไอสัตว์แฟนทอมมา
อ๋อ ไป
อ๋อแม่งแฟนทอมตีกูไอสัตว์
ได้ยินเสียงใน Discord บ่ดิเสียงนี้ใน Discord ออกไรบ่
ออกออกจัดแจ๋วครับ
บ่กูจะไปฟังเสียงเจ้าของว่ามันเป็นจั่งใด
หล่อมากครับ
โอ้ยแหลมขึ้นจักหน่อยแม่นบ่
ยังรอบุกเสียงปัก
เออนอนนี่
นอนวะ
บ่คร้านแฟนทอม
เดี๋ยวนอนก่อนกูว่าจะเปิดเพลง
นอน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 
นอนก่อนเพื่อน นอนบ้านไอ้ปันแล้วกันครับ เปิดเพลงก่อนแล้วกัน
เฮ็ดเลเวลจนสิขึ้นไววะ
ในนรกไหม
วันนี้เพลงนี้
พุดพอดบ่
โอเคเสียงลงก่อน แล้วเสียงอันนี้ขึ้น โอเคครับ ไปครับ เตรียมของหาเพชรนะ ชิวๆนะเว้ยไม่มีคนดูช่วงแรกช่วงแรก วันฟักวันฟักเอ้าเฮ้ยมีพิกซอมบี้ออกมาเฮ้ย ทีมงานนะ ได้ยินเสียงกูป่ะ โอ้โหเน็ตปิงเหรอวะ